สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับป้าแมงเช่นเคยนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือเหล็กนะคะ เหล็กขาวค่ะ ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ สามสิบหกเส้นค่ะ ป้าแมงสั่งมาเพื่อที่ทำเป็น โครงนะคะ โครงของกระชังค่ะ เห็นไหมคะ ตัวโครงของกระชังกระชังนะคะ กระชังเลี้ยงปลานะคะ ป้าแมงสั่งมาเยอะ เพราะว่าทำสี่ สี่หลังนะคะ สี่โครงของกระชังนะคะ ทำทั้งทั้งหมด สี่หลังค่ะ กระชังเลี้ยงปลาขนาด สามคูณหกคูณ หนึ่งจุดห้านะคะ หนึ่งจุดห้าเมตรค่ะ ก็ใหญ่อยู่นะคะ ป้าแมงใช้ประมาณ หลังละเก้าเส้นนะคะ ประมาณเก้าเส้นค่ะ สั่งมาสามสิบหกเส้นค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ช่างน่าจะมาทำให้วันนี้นะคะ กับลูกชายค่ะ มาทำวันนี้ค่ะ ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ รีวิวเหล็กนะคะ เหล็กขาวค่ะ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มาทำ โครงของกระกระชังค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนทำนะคะ ตอนทำค่ะ เดี๋ยวช่างมาทำค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนมากู้ <laughs> อันมันดู อันมัน <laughs> เห็นแม่